สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมารู้จักทำความรู้จักกับ DCA นะครับว่า DCA นี่คืออะไร DCA หรือ Dollar Cost Averaging นะครับคือการลงทุนแบบถัวเฉลี่ยต้นทุนนะครับ โดย DCA เนี่ยถือเป็นวิธีการลงทุนรูปแบบหนึ่งนะครับด้วยมูลค่าเท่าๆกันในแต่ละเดือน โดย DCA สามารถทำได้กับหุ้นรายตัวหรือดัชนีเช่น เซ็ต ห้าสิบ หรือ เซ็ต ร้อย เป็นต้นนะครับ ด้วยมูลค่าเงินลงทุนที่เท่าๆกันในแต่ละเดือนเนี่ย ถ้าเราใช้วิธีแบบ DCA ในกรณีที่ราคาหุ้นลดลงเนี่ย เราจะได้จำนวนหุ้นที่มากขึ้นนะครับ และในทางตรงกันข้าม ถ้าราคาหุ้นสูงขึ้น ปริมาณหุ้นที่เราจะได้รับในแต่ละเดือนจะน้อยลงนะครับ ด้วยการใช้เงินลงทุนที่เท่าๆกันนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ตารางแล้วก็วิธีการจำลองพอร์ตให้ดูในหน้าถัดไปนะครับ ในตารางนี้เป็นการจำลองพอร์ตโดยใช้วิธีแบบ DCA นะครับ ด้วยระยะเวลาการลงทุน หนึ่ง ปีนะครับ โดยใช้เงินลงทุนในแต่ละเดือนเนี่ยเดือนละ ห้าพัน บาทนะครับ ก็คือเอ่อเป็นการซื้อหุ้น หนึ่ง ตัวนะครับ ตัวเดิมเลยนะครับ ติดต่อกันในเอ่อเป็นระยะเวลา สิบสอง เดือนนะครับ สังเกตว่าในเดือนที่หนึ่งเนี่ยราคาหุ้นที่ สิบห้า บาทนะครับ เราใช้เงินลงทุนไป ห้าพัน จำนวนหุ้นที่เราได้รับก็คือ สามร้อยสามสิบสาม นะครับ ในเดือนที่สองเราก็ซื้อหุ้นตัวเดิม ซึ่งในเดือนที่สองเนี่ยราคาหุ้นมันปรับเพิ่มขึ้นไป สิบหก บาทนะครับ ด้วยเงินลงทุนของเรา ห้าพัน เนี่ยเราจะได้หุ้นน้อยลงนะครับ เหลือ สามร้อยสิบสอง หุ้นนะครับ เดือนที่สาม เดือนที่สี่ เดือนที่ห้า เราก็ยังทำแบบเดิมไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือซื้อหุ้นตัวเดิมด้วยเงินลงทุน ห้าพัน ที่เราวางแผนไว้เรื่อยๆนะครับ จนครบ สิบสอง เดือนนะครับ เรามาดูค่าเฉลี่ยของ การซื้อหรือว่าการทำแบบ DCA กันนะครับ ด้วยวิธีการ DCA หรือการเฉลี่ยถัวเฉลี่ยต้นทุนเนี่ย ราคาหุ้นของเราเนี่ยจะได้รับมาอยู่ที่ สิบห้าจุดสี่สอง นะครับ ด้วยเงินลงทุนทั้งหมด หกหมื่น บาทนะครับ ในแต่ละเดือนเดือนละ ห้าพัน นะครับ โดยจำนวนหุ้นที่เราได้รับทั้งหมดเนี่ยก็คือ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง หุ้นนะครับ คือวิธีการทำ DCA เนี่ยมันจะเป็นการเฉลี่ยต้นทุนออกมานะครับ คือเราอาจจะไม่ได้ให้น้ำหนักเดือนใดเดือนหนึ่งมากจนเกินไปนะครับ ผมยกตัวอย่างดูว่าถ้าในกรณีที่เรานำเงินลงทุนทั้งหมดนะครับ ซึ่งจากที่ดูเนี่ย สิบสอง เดือนเราใช้เงินทั้งหมด หกหมื่น ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเรานำเงิน หกหมื่น เนี่ยไปซื้อแค่ครั้งเดียวเลย เราอาจจะไปซื้อในเดือนสี่นะครับ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ ไปซื้อในเดือนสี่ ซึ่งสังเกตว่าในราคาราคาหุ้นของเดือนสี่เนี่ยมันขึ้นสูงถึง ยี่สิบสาม บาทนะครับ ซึ่งถ้าเรานำเงิน หกหมื่น ไปซื้อหุ้นตัวนี้นะครับ ตัวเดียวกันเนี่ยในราคา ยี่สิบสาม บาทเนี่ย ปริมาณหุ้นที่เราได้รับเนี่ยจะแค่ สองพันหกร้อยแปด หุ้น ซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบกับการทำ DCA เนี่ย จะสังเกตว่ามันต่างกันเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรืออีกกรณีหนึ่ง เราอาจจะไปซื้อหุ้นในเดือนเจ็ด ซึ่งในเดือนเจ็ดเนี่ยถ้าเราดูเนี่ย ราคาหุ้นจะเป็นราคาที่ต่ำที่สุด ของปีนั้นเลยนะครับ ก็คือ แปด บาท โดยเงินลงทุน หกหมื่น บาท เราสามารถซื้อหุ้นในราคา แปด บาทเนี่ยเราจะได้หุ้นคืนมาทั้งหมด เจ็ดพันห้าร้อย หุ้นด้วยกัน มันก็จะมากกว่าค่าเฉลี่ยที่เรา ที่เราซื้อแบบ DCA ไปนะครับ เพียงแต่ว่าทั้งสองแบบไม่ว่าราคาสูงหรือราคาต่ำเนี่ย คือเราไม่สามารถรู้ได้ว่าในเดือนไหนราคาจะสูงที่สุด หรือในเดือนไหนเนี่ยราคาจะต่ำที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยการซื้อแบบ DCA เนี่ยจะเข้ามาช่วย ลดความเสี่ยงในกรณีที่ เราจะไปซื้อในเดือนสี่ ก็คือเราอาจจะได้ราคาที่สูงจนเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นการเฉลี่ยการซื้อในแต่ละเดือนเนี่ยจะช่วยลดความเสี่ยงตรงนี้ลงมานะครับ หลังจากเรารู้จัก DCA ไปแล้วนะครับว่าคืออะไรและมีวิธีการอย่างไรนะครับ เดี๋ยวลำดับต่อมาผมจะมาแนะนำเครื่องมือนะครับสำหรับ การคำนวณกำไรขาดทุนนะครับสำหรับ การลงทุนในแบบ DCA หรือลงทุนแบบถัวเฉลี่ยต้นทุนนะครับ โดยเครื่องมืออันนี้เป็นเครื่องมือของทางเว็บ settrade ดอท คอม นะครับ ที่เขาจัดทำไว้ให้สำหรับสมาชิกในการจำลองพอร์ตการลงทุนแบบ DCA นะครับ เดี๋ยวส่วนลิงก์เนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะ ไว้ใน description ของตัวคลิปด้านล่างนะครับ ให้ทุกคนได้ลองลองเล่นกันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสอนวิธีใช้นะครับว่าต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ ก็คือพอเข้ามาหน้านี้เนี่ย เขาจะมีให้เราใส่ชื่อหลักทรัพย์นะครับ ที่เราจะใช้จำลอง พอร์ตของเรานะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็น เป็น พี ที ที แล้วกันนะครับ ก็คือปตท.นะครับ ก็ลำดับต่อมาเราจะต้องใส่เงินลงทุน ที่เราจะใส่ในแต่ละเดือนหรือ แต่ละสัปดาห์นะครับ เบื้องต้นผมใส่เป็น หนึ่งหมื่น แล้วกันนะครับ ก็คือเราจะลงทุนทุกๆ จะใส่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็คือเราจะลงทุน หนึ่งหมื่น บาทในทุกๆเดือนนะครับ ความถี่ในการลงทุนอันนี้นะครับ ก็คือเราสามารถเลือกได้ว่าเป็นรายเดือนหรือว่าเป็นรายสัปดาห์ อันนี้ผมเลือกเป็นรายเดือนแล้วกันนะครับ แล้วก็ระยะเวลาในการลงทุนเนี่ยเขาจะมีให้เลือกด้วยนะครับ ว่าเราอยากจะ ลองจำลองเป็นกี่ปีนะครับ อันนี้จะเป็น หนึ่ง ปี สาม ปี หรือ ห้า ปี เดี๋ยวอันนี้ผมจะลองเลือกเป็น ห้า ปีให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าถ้าเราลงทุนในแบบ DCA นะครับสำหรับหุ้นปตท.ย้อนหลัง ห้า ปีนะครับ ลงเงินลงทุนในแต่ละเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยมันจะให้ผลตอบแทนเป็นอย่างไรบ้างนะครับ หลังจากนั้นก็กดคำนวณได้เลยนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะแสดงผลออกมานะครับ ส่วนแรกก็คือจะเป็นเงินลงทุนทั้งหมดนะครับ แล้วก็เป็นต้นทุนถัวเฉลี่ยของเรานะครับ ส่วนลำดับต่อมานะครับ มูลค่าปัจจุบัน ตรงนี้ก็คือจะอ้างอิงณราคาปัจจุบันณตอนนี้เลยนะครับ ก็คือหุ้น พี ที ที ตอนนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ สามสิบสามจุดห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งต้นทุนเฉลี่ยของเราเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดสามสี่ นะครับ ต้นทุนเฉลี่ยตรงนี้เดี๋ยวผมแจ้งนิดนึง มันคือการคำนวณย้อนหลัง ห้า ปีนะครับ ณ ปัจจุบันย้อนหลังไป ห้า ปี โอเค ซึ่งถ้าเราดูจากต้นทุนถัวเฉลี่ยกับราคาณปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันจะคำนวณออกมาเป็นตัวนี้นะครับ ก็คือส่วนต่างของราคา ซึ่งณตอนนี้มันติดลบอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เพราะว่ายังไงก็ติดลบแน่ๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาแค่ สามสิบสามบาทห้าสิบ เอง แต่ต้นทุนของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ดจุดสามสี่ เลยทีเดียวนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยเขายังบอกอีกนะครับว่านับตั้งแต่วันที่เราเริ่มทำ DCA นะครับ เราได้เงินปันผลทั้งหมดมาแล้วกี่บาทนะครับ ซึ่งของปตท.เนี่ย DCA ย้อนหลัง ห้า ปีเนี่ย เอ่อ เราจะได้ปันผลทั้งหมด สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสอง บาทนะครับ ซึ่งถ้าเราหักจากส่วนต่างของกำไรเนี่ย เราก็ยังติดลบอยู่อีกประมาณร่วม สี่หมื่น บาทนะครับ ซึ่ง ซึ่งมันก็จะแสดงให้เห็นว่าวิธีการ DCA เนี่ย มันก็ไม่ได้ เอ่อ คือมันไม่ได้กำไรการันตีแล้วกันนะครับ ว่ามันจะเป็นการลงทุนที่จะสร้างผลกำไรให้กับเราเสมอไปนะครับ ซึ่งมันจะต้องดูปัจจัยอื่นๆประกอบด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลองยกตัวอย่างหุ้นตัวอื่นให้ดูอีกสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเป็นเอาธุรกิจอื่นไปเลยนะครับ เป็น Land and House แล้วกันนะครับ เกี่ยวกับอสังหานะครับ เงินลงทุนก็คือให้เท่ากันแล้วกันนะครับ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ แล้วก็ระยะเวลาการลงทุนก็ ห้า ปีเหมือนกันนะครับ กดคำนวณนะครับ สังเกตว่าเงินลงทุนของตรงนี้นะครับ Land and House กับของปตท.เนี่ยจะไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ของปตท.ประมาณ สี่แสน อันนี้คือผมแจ้งอย่างนี้นะครับ ก็คือในกรณีที่เราใส่ หนึ่งหมื่น เนี่ย เอ่อ เวลาเราซื้อเนี่ยมันจะคำนวณที่ หนึ่งร้อย นะครับ หมายถึงว่าขั้นต่ำเนี่ย เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเราใส่ไปมันจะมีเศษที่มันไม่ครบ เพราะฉะนั้นในการซื้อ หนึ่งหมื่น ในแต่ละเดือนเนี่ย โปรแกรมของเขาเนี่ยที่คำนวณออกมาเนี่ย บางครั้งมันอาจจะ มันทำให้ตัวเลขเงินลงทุนตัวเนี้ยทั้งสองอันเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ผมแจ้งไว้เพื่อทราบแล้วกัน นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู ผลลัพธ์ของตัว Land and House แล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงสำหรับการ DCA ห้า ปีนะครับ เงินลงทุน ห้าแสนเจ็ดหมื่น นะครับ ต้นทุนเฉลี่ยอยู่ที่ เก้าจุดหนึ่งหก นะครับ โดยมูลค่าปัจจุบันของหุ้น Land and House เนี่ยอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ ราคาก็คือ แปดจุดหนึ่งห้า นะครับ ซึ่งราคาณปัจจุบันเนี่ยมันจะเกิดกำไรที่ส่วนต่างที่เกิดจากราคาเนี่ยติดลบอยู่ประมาณ หกหมื่นสามพัน บาทนะครับ ส่วนเงินปันผลณ เริ่มณตั้งแต่วันที่เริ่ม DCA ของหุ้น Land and House เนี่ยจะได้เงินปันผลมาทั้งหมด แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ซึ่งถ้าดูอย่างนี้ผมอาจจะไม่ได้แบบคำนวณให้เป๊ะๆนะครับ ถ้าดูอย่างนี้เนี่ยบวกลบเงินปันผลกับส่วนต่างของราคาเนี่ยก็ยังถือว่ายังได้กำไรอยู่นะครับสำหรับหุ้น Land and House ก็หลังจากเห็นตัวอย่างทั้งสองแบบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็พอจะเห็นภาพแล้วนะครับว่าการลงทุนในรูปแบบ DCA เนี่ยอาจจะไม่ได้การันตีในเรื่องของการสร้างผลกำไรนะครับ แต่ผมมองว่าการลงทุนในรูปแบบ DCA เนี่ยจะช่วยลดความผันผวนในเรื่องของราคา เพื่อที่จะไม่ทำให้เราซื้อหุ้นในราคาที่สูงจนเกินไปนะครับ